อันนี้เจ้าขายแล้วติ เอาผมไล่ซอยให้ แม่นเวียดซื้อให้ไปทั้งเถอะ
แม่มันเวียดซื้อครับ
อ๋อ ลูกบ่ขายติ โอ้ ไป ไปให้ ไป ไป เศร้า แสดงว่าลูกบ่ได้ขายตินี่ โอ้ ไป <coughs> หลายครับ ครับผม คนซื้อคนขาย นี่ หวัดดีผู้สาวกับผู้บ่าว หวัดดีครับ
ไปต้นอัน
นี่
สาวใช่ไหม
เออ กวาดรอด แล้วมันนั่น เจ้าได้มาจักโตผู้สาว
ได้มาห้าจ้ะ
ห้าโต เหลือจักโต เท่าใดโตเท่าใดนี่
อันตัวนี้ 16,500
16,500 ตัวนี้ดิ เท่าใดก็ 12
12 จ้ะ
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ดิ ว่าซั่นว่า เอาฝากเบอร์ซะที่พี่น้องเพิ่นอยากได้
092
092
8130
8130
261
261 จากห้อยทาง
กาฬสินธุ์จ้า
ดินแดนน้ำส้ม มาบ่หมู่พวกมาบ่
มาจ้ะ
เอา สวัสดีครับ โทรมาครับพี่น้อง ปาครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผม ขายเบิดแล้วติอ้าย สามตัวนี่ เพื่อมันเพิ่นจูงไปขายนอนี่แม่ ไป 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 เจ้าจูงสงสัยเจ้าซื้อกันแล้ว ตัวหนึ่งบ่พอหมื่นนี่เนาะ บ่พอหมื่นนี่แม่ ถามมึงก็น่าไปหยังจัง นี่พระเจ้าจูงไป ให้ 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 ตัวเท่าใด สามตัวนี่ ถามจักคำนี่ ตัว เออ ไป บ่พอหมื่นดอก นี่บาง 4,000 5,000 นี่แหล้ว ไปครับพี่น้องเฮา ย่างตามมา ถามราคาบ่ฮู้ปานใด แล้วไปจูงส่ง นี่ครับ บรรยากาศครับบัดนี้ ขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ
เท่าใดอ้ายตัวนี้
ขาย 9,500
9,500 เอาบ่พอหมื่น จำคอกได้บ่ล่ะ คอกใดอ้าย เอาหาเบิ่งเด้อ โชคหมานอ้าย โชคหมานเด้อ ไปครับพี่น้องเฮาย่างรอไปเบิ่งตัวต่อไปอีกครับผม นี่ครับ เอาหวัดดีทุกคนเด้อ หวัดดีทุกคน มีแต่คนหน้าตารูปหล่อๆ มาซื้อมาขายก็มื้อนี้ มาซื้อควายให้โชคดีเด้อ เอาอยู่ทางจังหวัดใดก็
อยู่พะเยาครับ
พะเยา เอ้า พะเยาก็อยู่ภาคเหนือตัวเนาะ
เหนือครับ
เอาภาคเหนือโชคลาภร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ ไปครับพี่น้องเฮาย่างไปหาพี่หาน้องครับผม นี่ครับตลาด โอ้ คนหลายครับมื้อนี้ คนซื้อคนขายหลายคักครับ เออ ควายสายเนื้อสายหยังมาราคาก็พอฟังพอไปพอมา บ่แพงเกินไป บักหลามาขายควายติลูก ได้มาจักตัวครับ ตัวเดียว เท่าใดละลูกเนี่ย
14,000 ครับ
14,000 แม่คือผู้ลูกหลา แม่ บักหลาอยู่ ป.ใดมาขายควาย ป.3 อยู่บ้านไหนลูกหลา อีพ่อถามเนี่ย
บ้านหนองขาม
บ้านหนองขาม โชคหมานเด้อลูกหลา อีหละบักหลาจำเบอร์โทรศัพท์เจ้าของได้บ่ เบอร์หยังครับ
065
65
340
340
5917
5917 จากบักลาห้อยหยังก็ลูกลา
ห้อยคุ้ย
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ ไป พี่น้องเฮา หลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วก็โทรมาหาเพิ่นแล้ว คันเพิ่นบ่ทันขาย คันขายแล้วโตใหม่ก็มีแม่นบ่ ครับผม ไปครับพี่น้องเฮาไปเบิ่งโตต่อไปครับ